You can know this.
รู้ไว้ก็ได้รางจืดสรรพคุณที่มากกว่าล้างสารพิษ ล้างน้ำตาลในเลือด แถมมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อไวรัส ที่เป็นสาเหตุโรคเริม งูสวัด ผื่นแพ้ ลดการอักเสบและฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือด และอื่นๆอีกมากมาย ในตำรายาสมุนไพรไทย มีการใช้รากและเถากินเป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำ ส่วนใบและรากใช้ปรุงเป็นยาถอนพิษไข้ เป็นยาพอกบาดแผล น้ำร้อนลวกไฟไหม้ได้นิดหน่อย ผดผื่น คัน เริม สุกใส ทำลายพิษยาฆ่าแมลงหรือยาเบื่อ หรือพิษจากการดื่มสุรามากเกินไป รวมไปถึงพิษจากแมงป่อง ตะขาบ เห็ดพิษ เป็นต้น วิธีใช้รางจืดในแต่ละแบบ 1. ชนิดชาชง ชงกินกับน้ำดื่มตามที่ซื้อได้เลย 2. ชนิดแคปซูล หาข้อมูลจากมูลนิธิสุขภาพไทยได้เลย หรือตามร้านยาที่ซื้อ 3. ใบสด ใช้ใบ 5-7 ใบล้างให้สะอาด ใส่ลงในกาที่มีน้ำสะอาดเกือบเต็ม ต้มจนเดือดทิ้งไว้ 15-20 นาที ดื่ม1แก้วได้วันละ 4-5 ครั้งหรือตามใจชอบ กรณีกินล้างพิษ แนะนำทานสัปดาห์ละ 1-2 วัน หรือหากทานต่อเนื่องทุกวัน ไม่ควรเกิน 14 วัน และควรทานห่างจากยาโรคประจำตัวอย่างน้อย 2 ชั่วโมง
2. ควรงดกินน้ำตาลมากเกินความต้องการของร่างกาย
ที่